สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราก็จะมาบอกเล่า 90 มาพูดถึงดาว 3 ดวง อันมีดาวเสาร์ ดาวราหู และดาวเกต ที่จะมามีความเกี่ยวข้องกันโดยการเกิดเป็นโยก เกณฑ์ และเล็งกัน คือดาวเสาร์และดาวราหูจะโยกถึงกัน ส่วนดาวเกตจะตีโกนกับดาวราหูและเล็งกับดาวเสาร์ นี่คือรูปดาวที่จะส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศี โดยดาวทั้ง 3 ดวงนี้มีดาวเสาร์และดาวราหูเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ โดยมีดาวเกตเป็นดาวที่จะส่งกำลังให้ดาวเสาร์และดาวราหู เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่อันเนื่องมาจากการเกิดเกณฑ์โยกและเล็งต่อกัน ซึ่งจะส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศีอย่างไรนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ ดาวเกตเข้ามากุมลัคนาของชาวราศีสิงห์แบบนี้ถือว่ารับเป็นเจ้าภาพเต็มๆในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้คือท่านชาวราศีสิงห์โดยพื้นฐานของดวงชะตาแล้ว มักจะมีอุปนิสัยเป็นผู้นำหรือเป็นหัวโจกตัวตั้งตัวตี มีความเป็นตัวตนสูง เมื่อดาวเกตดาวแห่งภาควิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความลี้ลับพิศวงต่างๆ มากุมเรือนชะตาตัวตนของท่านชาวราศีสิงห์ก็ยิ่งจะทำให้ท่านมีพลังความพิเศษอะไรบางอย่างที่อยากจะแสดงออกมา เช่นการแสดงถึงอำนาจ การแสดงถึงศักยภาพของตัวเอง ให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นได้ประจักษ์ถึงสิ่งเหล่านั้น หรืออีกความหมายในยะอื่นๆก็เช่น การแสวงหาความรู้ความสามารถในด้านจิตวิญญาณ หรือด้านแนวความคิด ตลอดถึงการทำงานต่างๆ ที่มีความพิสดารหรือความพิเศษแตกต่างจากที่ได้เคยทำมา หรือได้ค้นพบว่าตัวตนของท่านมีครูบาอาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณ หรือมีครูบาอาจารย์ทางด้านศาสนา ความเชื่อลัทธิแบบใหม่ หรือการสร้างนวัตกรรมแปลกใหม่ หรือการได้พบปรัชญาความคิดใหม่ๆ ทฤษฎีใหม่ๆ หรือความแปลกพิเศษพิสดารจากหลักความเชื่อศาสนานั้นๆ ผลที่จะตามมาอีกก็คือ ชาวราศีสิงห์ที่ยังไม่แจ้งชัดกับความเป็นตัวตนของตัวท่านเอง ซึ่งเมื่อก่อนยังกำหนดทิศทางตัวเองไม่ได้ว่าข้าพเจ้าเป็นใครและจะทำอะไรได้ ต่อจากนี้ไป ชาวราศีสิงห์ก็จะต้องค้นพบตัวเองจริงๆสักทีว่าข้าพเจ้านั้น ควรจะทำอย่างไรต่อไปดี และจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็คือ คนที่จะเข้ามาสนับสนุนแนวทางของท่าน ก็จะทำให้ท่านมีกำลังมากขึ้น คือผู้หลักผู้ใหญ่ คู่รักคู่ครอง คู่หุ้นส่วนต่างๆ ก็จะมาให้การสนับสนุนแนวความคิดของท่านอย่างเต็มที่ ซึ่งจะนำพาไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าได้ ท้ายคำพยากรณ์นี้ ชาวช่องโบราณจารย์ ก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ